สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาอธิบายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่อง ผู้แสวงบุญ กับการประพฤติปฏิบัติ ผู้แสวงบุญในทางพระพุทธศาสนาก็คือพุทธบริษัทสี่ทั้งหมดนั่นแหละ เมื่อเราเข้ามานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วใช่ไหมล่ะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ มุ่งมา่ปรารถนาที่จะได้บุญในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง เรียกว่าผู้แสวงบุญทำไมถึงจะต้องแสวงบุญเพราะนับถือแล้วบุญมันจะเกิดเลย ได้เลยไม่ใช่หรือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะพระธรรมในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นอาจจะต้องได้ประพฤติปฏิบัติเอา ไม่ใช่ว่านับถือแล้วจะได้เลยนะครับ คือได้บุญในระดับหนึ่งแค่นั้นการนับถือ แต่การที่จะได้มากๆจะต้องประพฤติปฏิบัติเอา นั่นเอง ในทางพระพุทธศาสนานั้นน่ะ บุญท่านก็ตัดไว้ถึง10 ทาง เดี๋ยวจะพูดในโอกาสต่อไป แต่ที่แน่ๆพุทธบริษัททั้งหมดนั้นน่ะเข้ามานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก พระพุทธเจ้าก็มีพระ มหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาธิคุณเป็นต้นและขยายออกไปของพระคุณนั้นโดย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนั่นเอง ส่วนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น84,000 พระธรรมขันธ์ ก็สอนให้รู้บาปบุญคุณโทษดีชั่ว ต่างๆใช่ไหมให้รู้จักละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว โดยประมวลทั้งหมดแล้วนั้นได้ 84,000 พระธรรมขันธ์เพื่อ มวลรวม หรือประมวลไว้ใน 84,000 พระธรรมขันธ์นี้ หากผู้ใดใครผู้หนึ่งศึกษาและประพฤติปฏิบัติตามแล้วจะต้องโน้มเอียงไปสู่มรรคผลนิพพานออกจากกองทุกข์ได้อย่างแน่นอน ไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้านั่นเองหรือชาติต่อๆไป เรียกว่าเป็นสั่งสมอบรมบารมีอบรมอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นนั่นเอง นี้เรียกว่าลักษณะพระธรรมจะจำเป็นจะต้อง ไปศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน ทำความเข้าใจในคำสั่งสอนที่พระพุทธองค์บัญญัติไว้เรียกว่าศาสนาพุทธนั่นเอง เพราะศาสนาก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหลัก เลย นั่นเอง ส่วนพระสงฆ์นั้นน่ะท่านก็เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในพาพุทธบริษัททั้งหลายได้กระทำเพราะท่านอยู่ใกล้ชิด ในพระพุทธศาสนามากกว่าพุทธบริษัทอื่นเพราะท่านเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัยตลอดถึงถือศีลก็มากกว่า พุทธบริษัทอื่นนั่นเองเป็นผู้ใกล้ชิดพระวินัย พระสงฆ์จึงมีการทำคันธธุระพาชาวบ้านชาวเมือง ทำฮีตพิธีการต่างๆในการบุญการกุศลในทางพระพุทธศาสนา สร้างวัดวาศาสนาอารามต่างๆตลอดถึงพาทำบุญกุศลในรูปแบบต่างๆตลอดถึงวิปัสสนาธุระคือท่านทำธุระแห่งการเรียนรู้ทำความเข้าใจ ในหลักสัจธรรมคำสั่งสอนแล้วมาอบรมกายอบรมจิตของตนเองให้อย่างรู้เหตุผลบาปบุญดีชั่ว มากขึ้นนั่นเองเรียกว่า วิปัสสนาธุระของท่านนี่ลักษณะของพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยจึงเป็นนาบุญเป็น สรณะเป็นที่พึ่งอันหนึ่ง นะครับ ของพุทธบริษัทผู้เข้ามาใหม่ก็ดีมาเก่าก็ดี หลักชัยสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พอเรามีพุทธบริษัทสี่แล้วทีนี้ผู้แสวงบุญ บุญมันจะเกิดได้อย่างไร บุญอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ คำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้ามาตรัสบอกทางแก่คนหลงทางนั่นเอง เพราะพระธรรมคำสั่งสอนนั้นน่ะเวลาเราไปเรียนไปรู้ไปดูไปทำความเข้าใจแล้วก็จะทำให้เรารู้แจ้ง ในสัจธรรมความเป็นจริงแห่งสังสารวัฏและสสารและพลังงานและสรรพสิ่งทั้งปวง นั่นเอง ให้รู้เหตุผลแห่งบาปบุญดีชั่วบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ต่างๆ ใช่ไหมล่ะเหตุผลของนามและรูป เกิดขึ้นอย่างไรเป็นอยู่เป็นมาเป็นไปอย่างไร เป็นวนเวียนกองทุกข์ในวัฏสงสารอย่างไร นี่คือลักษณะของพระธรรมเป็นโดยย่อ ส่วนอื่นๆที่มีปฏิสัมพันธ์ต่อการ อยู่ได้บนดาวโลกนี้ทั้งทำมาหากินต่างๆทั้งประสบพบเจอบุคคลสัตว์สิ่งของรูปแบบต่างๆก็จะมีหมวดพระธรรมคำสั่งสอนนี้ประกอบไว้หมด เมื่อเราไปเรียนไปรู้ไปดูไปเขียนไปอ่านไปทำความเข้าใจดีแล้วทีเนี้ย นี่คือเส้นทางเรียกว่าแผนที่ในการทำคุณงามความดีหรือแสวงบุญ เราได้แผนที่เราได้เส้นทางแล้วทีนี้ก็เอามาแสวงบุญ แสวงบุญก็แสวงบุญที่กายวาจาใจนี่เอง เพราะทีแรกเราจำได้ในสมองของเราคือสมองมนุษย์นี่สามารถจำได้ หมายรู้ในเรื่องราวต่างๆใช่ไหมล่ะ เพราะเป็นดินแดนประเสริฐเป็นสัตว์ประเสริฐพระพุทธองค์ถึงมาตรัส ในมนุษย์สาโลกเรียกว่าชมพูทวีปเนี่ยเพราะมนุษย์มีลักษณะพิเศษคือมีปัญญามีสมองจดจำคำสั่งสอนได้นั่นเอง ทีนี้เมื่อเราจำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ได้ดีแล้วนั้นน่ะ ก็เอามาแสวงบุญทีนี้แสวงที่กายที่วาจาที่ใจแห่งตน อันนี้แหละ เอากายทำดีละส่วนชั่วใช่ไหมล่ะ เอาวาจาพูดดีละส่วนที่ชั่วออก เพราะในคัมภีร์ ในพระธรรมนั้นบอกอยู่ว่าอันนั้นเป็นชั่วอันนั้นเป็นดีใช่ไหมเราเรียนมาหมดแล้วอ่ะ นั่นน่ะเอาจิตใจนึกไปในทางที่ละบาปทำบุญนั่นเอง ทีนี้นักแสวงบุญก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติตอนไหนปฏิบัติตอนมีปากอยู่นี่แหละ ปฏิบัติตอนมีกายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวนี้แหละเรียกว่านักปฏิบัติที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ในวัดป่าแล้วถึงจะเป็นนักปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้น เพราะปฏิบัติกายเนี่ยมันปฏิบัติอยู่ตอนเยื้องย่างไปมายืนเดินนั่งนอนนี่แหละคือปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมอย่างไงก็คือถูกธรรมไหมล่ะ กายนั้นละชั่วทำดีอยู่ไหมล่ะ อย่างกายละชั่วทำดีในข้อวัตรปฏิบัติที่ท่านบัญญัติไว้ให้กายทำถูกต้องนั่นก็คือศีล 5 ศีล 8 ศีล 227 ศีล 310 ก็ตาม ก็คือการควบคุมกาย ควบคุมวาจาให้ดำเนินในปัจจุบันขณะนี้ให้ถูกต้องเว้นจากสิ่งไม่ดีไม่งามนั่นเอง สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหนึ่ง รู้เส้นทางดำเนินคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่จำได้ ข้อที่สองนั้นคือมีสติสัมปชัญญะระลึกอยู่ว่าขณะนี้กายเราทำอะไรอยู่ เดี๋ยวนี้นะครับเรามีกายอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีกายแต่ตอนเราไปนั่งสมาธิในป่า ตอนนี้เราก็มีร่างกายกายมันเดินถูกทางไหมเนี่ยมันเดินถูกศีลไหม กายมันเยื้องย่างไปมาเนี่ยมันผิดอะไรไหมผิดศีลข้อใดหรือไม่ มันแข็งกระด้างหยาบคายอย่างไรหรือไม่มันละเอียดอ่อนตามคำสั่งสอนของพุทธองค์ได้ ให้พูดไว้เป็นโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวหรือไม่ ก็ดูเดี๋ยวนี้ดูหนึ่งดูด้วยมีแผนที่ที่จำไว้แล้ว ดูด้วยสติสัมปชัญญะระลึกถึงกายอยู่ในเดี๋ยวนี้เลย นั่นน่ะกายของผู้นั้นก็จะเป็นกายผู้มีศีลใช่ไหมล่ะทีเนี้ย ผู้ทรงศีล นั่นน่ะ ถ้าไม่ระลึกแล้วนี่ จะไปสำคัญว่าเป็นผู้ดีผู้วิเศษเป็นพุทธบริษัทผู้ นักประพฤติปฏิบัตินัก ศึกษาก็แล้วแต่ มันก็เป็นนักประพฤติปฏิบัติแต่ตอนไปนั่งสมาธิหรือตอนไปเดินจงกรม แต่แท้ที่จริงแล้วกายเนี่ยมันได้ทำไปตลอดเวลา มันเยื้องย่างไปมาโดยตลอดเวลาสามารถทำบาปทำบุญได้ตลอดเวลา นั่นเองผู้แสวงบุญจึงควร จำเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาประกอบกับองค์กายของเราเดี๋ยวนี้โดยสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ เพราะเวลายืนเดินนั่งนอนเยื้องย่างไปมาปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นแล้วนั่นน่ะ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราได้บุญมากหรือบุญน้อย เอาอย่างเช่นข้อวาจาทีเนี้ย วาจาเนี่ยในแผนที่ในคำสั่งสอนนั้นนะท่านให้เว้นวาจาทุจริตคือผู้ เว้นจากคำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อคำโกหกใช่ไหมล่ะวาจามันสามารถพูดไปได้ใน ทางฝ่ายร้ายนี้ได้4อย่างนี้เราเป็นหลัก จากนั้นมันจะค่อยขยับขยายออกไป ให้ประกอบวาจาที่ดีคือพูดตรงพูดเป็นสัตย์จริง ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ วาจาเรานั้นก็พร้อมที่จะพูดอยู่ตลอดเวลา ถึงไม่มีผู้ใดมาปฏิสัมพันธ์บางครั้งเนี่ย วาจามันก็ยังพูดอยู่ในเรียกว่า กายวิญญัตวจีวิญญัตนั่นเองคือมันทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย เนี่ยลักษณะของวาจามันทำงานอยู่ตลอดเวลา ใครมีสติสัมปชัญญะระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วเอามาประกอบกับกายวาจาอยู่เนี่ย เดี๋ยวนี้แหละคือนักปฏิบัติที่แท้จริง เมื่อเรารักษากายวาจาดีแล้วใช่ไหมสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่เรื่อยๆนั้นน่ะ กายของผู้นั้นก็จะดำเนินไปในทางที่ดีงาม ละเอียดอ่อนละเมียดละไมสุขุมคัมภีรภาพยิ่งขึ้น จิตใจกายของผู้นั้นก็จะเว้นห่างจากอกุศลและบาปธรรมใช่ไหมล่ะ เพราะจิตใจเขาตั้งอยู่ที่กุศลผลมูลอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีสติสัมปชัญญะตลอดถึงระลึกถึงพระธรรม อยู่เรื่อยๆมาประกอบกับกายวาจา กายก็สงบวาจาก็สงบ นี่แหละถึงจะเป็นข้อวัตรปฏิบัติที่นักปฏิบัติจริง พอปฏิบัติจริงทางกายวาจาแล้วเนี่ยมันจะน้อมเอียงไปสู่การปฏิบัติทางจิตคือทำสมาธิ เพราะถ้าผู้ใดไม่ทำกายวาจาให้เรียบร้อยแล้วจะไปทำสมาธิเลยจ้างก็ไม่เป็น นะครับเพราะว่ามันไม่สงบเรียบร้อยทางกายไม่มีสติ สัมปชัญญะคอยควบคุมกายวาจาอยู่เรื่อยๆไปทั้งนั่งสมาธิมันจะมีสติมาจากไหนเพราะไม่ได้ฝึกมาใช่ไหมล่ะไม่ได้ฝึกทำควบคุมกายวาจาให้ถูกต้องดีงามอยู่ สมาธิมันก็ไม่เป็นนอกจากไปสมมุตินั่งกับเขาก็ค่อยเป็นพองูงูปลาปลาอย่างนั้นเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะทำสมาธิได้นั้นจะต้องทำกายวาจาให้เรียบร้อยเรียกว่าการรักษาศีลให้ดีให้เข้มข้นมากพอก่อน จากนั้นถึงไปทำสมาธิแสวงบุญอีกด้านหนึ่งนั่นเอง ทำจิตใจสงบจากนิวรณ์ต่างๆใช่ไหมล่ะมีกามฉันทานิวรณ์พยาบาทนิวรณ์วิจิกิจฉาลังเลสงสัยนิวรณ์ถีนมิทะนิวรณ์ต่างๆใช่ไหมล่ะฟุ้งซ่านรำคาญใจง่วงเหงาหานอนต่างๆที่มันมีอยู่กับกายเนี้ย ก็สงบระงับด้วยสติ ไม่ได้สงบด้วยสมาธิ เพราะสติควบคุมคัดออกไม่ให้มันเกิดขึ้นจิตมันถึงจะเป็นสมาธิได้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดฝึกสติก็คือฝึกรักษาศีลนั่นแหละจึงจะโน้มเอียงไปสู่สมาธิ พอสมาธิดีแล้วมันแจ่มแจ้งเนี่ยเวลามันไปได้ปฏิสัมพันธ์ไปได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นทางจิตนั้นน่ะ มันก็จะรู้เรื่องนั้นแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงจริงอย่างไรล่ะก็จริงอย่างที่เราได้เรียนมาใช่ไหมในคัมภีร์ในทางพระพุทธศาสนานั้นน่ะ ในสัญญาความจำได้หมายรู้นั่นน่ะพอจิตมันแจ่มแจ้งมันจำขึ้นมาได้โอ้มันชัดเจนแจ่มแจ้งเลยเพราะจิตเป็นสมาธิก็จะรู้ สรรพสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริงตลอดถึงเห็นพระอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองนี่คือนักปฏิบัติในสายตรงที่เข้าไปจะต้องรักษาศีลแล้วก็โน้มเอียงไปสู่สมาธิทำสมาธิแล้วจึงจะน้อมเอียงไปสู่เจริญปัญญา ส่วนบุญทีเนี้ย บุญในทางอ้อมๆก็ยังมีอีก10ทางคือบุญในกริยาวัตถุ10คือบุญ10ประการที่นักแสวงบุญจะต้องแสวงหา อย่างที่กล่าวไปแล้วนั้นคือบุญจะเกิดจากการรักษาศีลเจริญสมาธิใช่ไหมล่ะ ต่อมาทีนี้จะเกิดพูดถึงเรื่องบุญของนักแสวงบุญที่จะได้ขวนขวายในกิจที่ชอบประกอบที่ดีงาม ขวนขวายในกิจที่ชอบก็คือมีสติสัมปชัญญะดูกายกับวาจาเนี่ยเอาไปขวนขวาย ในงานวัดงานบ้านงานต่างๆงานสังคมต่างๆที่ มีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นกับโลกกับมนุษย์กับสรรพสิ่งทั้งปวงเนี่ยเรียกว่าสิ่งที่ดีงาม ให้เขาชื่นใจสบายใจไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองไม่ผิดศีลธรรมนั่นน่ะ ข้อวัดปฏิบัตินั้นน่ะเรียกว่าขวนขวายในกิจที่ชอบประกอบให้เกิดขึ้นอย่างงานวัดงานศาลากวาดวิหารลานเจดีย์ต่างๆนั่นน่ะ อย่างกิจที่ชอบกวาดวิหารลานเจดีย์เนี่ยยังมีประวัติในครั้งดึกดำบรรพ์เลย เกิดมีพญามิลินทปัญหาเกิดมิลินทปัญหาขึ้นมาเนี่ย เมื่อครั้งสมัยก่อนโน้นน่ะ มีพระภิกษุองค์หนึ่งกับสามเณรทำกวาดวิหารลานเจดีย์ พระภิกษุก็ กวาดวิหารลานเจดีย์กับสามเณรแล้วใช่ไหมล่ะทำความสะอาดแล้วก็ตั้งความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้เป็นผู้มีความรู้มาก ใน ภพภูมิใดที่เกิดขึ้นก็ตามนั่นน่ะ ส่วนสามเณรได้ยินดังนั้นก็เห็นหลวงพ่อปรารถนาก็สะอาดอาบน้ำแล้วก็สะอาดเรียบร้อยดีแล้วก็ไปอาบน้ำใช่ไหม ก็ปรารถนาว่าขอให้ตอบ ความรู้นั้นน่ะ ไม่ขัดข้องไม่คาแก่ผู้ใดเลยโดยประมาณนี้นะครับผู้พูดจะไม่พูดเป็นเรียงลักษณะอักษร แต่เรื่องราวมันอยู่ประมาณนี้ จากนั้นประมาณ500 ปีต่อมา ภิกษุกับสามเณรนั้นก็ได้เกิดมาเป็น ภิกษุ พระภิกษุก็เกิดมาเป็นพญามิลินนั่นนะ สามเณรก็เกิดเป็นพระนาคเสนหรือประมาณนี้นะถ้าผู้พูดจำไม่ผิดก็อยู่ประมาณนี้ นั่นแหละลักษณะอานิสงส์ของการทำขวนขวายในกิจที่ชอบก็กิจที่กวาดวิหารลานเจดีย์บ้างหรือช่วยปลูกต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็ต่างๆที่หยิบยกให้ฟังนี่หยิบยกในเรื่อง แค่ว่าให้รู้ว่าขวนขวายในกิจที่ชอบนั้นมันคืออะไร ก็โดยประมาณนั้นน่ะคือช่วยวัดบ้าน ช่วยวัดช่วยศาลาช่วยบิดามารดา หุงหาอาหารอะไรก็ตามแต่มันเป็นกิจที่ชอบนั่นเอง นี่ก็เป็นบุญของพุทธบริษัทผู้แสวงบุญก็หัดทำเอากายวาจาทำตอนที่ระลึกได้ว่าโอ้อันนี้มันเป็นกิจที่ชอบ สติสัมปชัญญะก็พากายพาใจ พาวาจาทำเดี๋ยวนี้ทำเมื่อมีโอกาสนี่เรียกว่า นักปฏิบัติจริง จากนั้นประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในศาสนานี้ก็คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักมีบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นหลัก ตลอดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในชาติบ้านเมืองใช่ไหมล่ะเฒ่าแก่ต่างๆตลอดถึง ผู้บริหารบ้านเมืองตลอดถึงผู้ปกครอง แผ่นดินนั่นน่ะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านในเมือง นั่นน่ะต้องประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผู้อยู่ในระเบียบวินัยข้อกฎหมายที่ท่านตั้งขึ้น เป็น ให้ความเคารพแก่ข้อวัดปฏิบัติที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้นน่ะ บอกไว้เดินทางไว้ที่ถูกแล้วใช่ไหมล่ะไม่เป็นคนแข็งกระด้างนั่นเอง นั่นน่ะให้ความเคารพนอบน้อมต่อ ระบบการพูดการกระทำการปกครองของท่านนั่นเรียกว่าการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ตลอดถึงอ่อนน้อมต่อบิดามารดาปู่ย่าตายายพี่ชายน้องพี่ชายลุงป้าน้าอาถ้าอย่างนั้นท่านถึงตั้งให้เป็น คลอง14ก็คือคลองเนี้ย ทำให้คนรู้จักประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันนั่นเองต่อผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเอง ในประเทศไทยเนี่ยเรามีคลอง14ด้วย บัณฑิตชาติท่านตั้งบัญญัติขึ้นไว้เป็นคลอง14ให้คนประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมต่อกันให้เคารพต่อกันนั่นน่ะ ก็โดยถือเอาหลักทางพุทธศาสนาในข้อที่ว่า ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเอง จากนั้นการ ฟังธรรมหรือก็ดีอ่ะฟังธรรมตามกาลก็มีอยู่เรื่อยๆใช่ไหมสมัยนี้นะไม่ต้องไปฟังในวัดก็มีใน YouTube ก็เยอะใช่ไหมล่ะ ก็จะรู้สิ่งไหนที่ไม่เคยรู้ก็รู้นั่นเองเพราะว่าแสวงบุญ แสวงบุญที่เราไปอ่านมันยังไม่หมดแผนที่ในทางพุทธศาสนา 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นนะ ถ้ามีผู้แสดงธรรมให้เราได้ยินได้ฟังเราก็คิดพิจารณาโอ้อันนี้ได้ยินแล้วก็จะแจ่มชัดขึ้น อันนี้ยังไม่ได้ยินก็ ยังไม่ได้ยินก็ได้รู้ไว้นั่นเอง ขณะที่ฟังอยู่จิตใจก็ตั้งอยู่ในกุศลละมูลใช่ไหมล่ะไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ระงับดับกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ ก็เป็นบุญนั่นเองเนี่ยลักษณะฟังธรรม ส่วนการแสดงธรรมก็เช่นกันทีนี้ การแสดงธรรมเนี่ยก็คือการให้ธรรมะ การบอกทางแก่คนหลงทางบอกทางที่บาปบุญคุณโทษเป็นอย่างไรดีชั่วเป็นยังไงบอกทางให้ละชั่วทำดีจำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วเป็นยังไง มันเป็นบุญหนึ่งในกิริยาวัตถุ10ชาวบ้านก็แสดงธรรมได้ เพราะว่าการแสวงบุญคือ การแสดงธรรมก็เป็นบุญเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้ทุกคนแสวงบุญเมื่อศรัทธาแล้วแสวงบุญ ทางของบุญก็นี่แหละบุญกิริยาวัตถุทั้ง10เนี่ย มันจะมีอยู่ในข้อที่5ที่6ว่าแสดงธรรมหรือให้ธรรมะนั่นน่ะ เป็นบุญ ผู้ใดให้ธรรมะผู้อื่นก็คือว่าให้ธรรมเป็นทานนั่นเอง ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ดีชั่วอะไรให้รู้จักละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วต่างๆนั่นน่ะ ก็บอกผู้เกิดมาใหม่บอกที่เขายังไม่เข้าใจบอกที่ผู้อยู่กำลังเรียนหรือผู้เรียนผู้รู้อยู่แล้วเขาก็จะได้แจ่มแจ้งขึ้นนั่นเอง เรียกว่ามันเป็นทางแห่งบุญ มันไม่ใช่เป็นทางแห่งบาป นั่นเอง แต่ในการแสดงธรรมก็ต้องจดจำเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไว้อย่างดีแล้วจึงไปบอกเขา ส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็ละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจ ไม่ใช่ไปบอกเขามั่วแล้วตี พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ผิดเพี้ยนไปแล้วก็บอกลูกศิษย์ลูกหาไปตามแนวความคิดของเจ้าของเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ เพราะว่าการบอกกล่าวเล่าแจ้งนั้นพระธรรมของพระพุทธเจ้าเลิศประเสริฐอยู่แล้วจำเอาให้ได้แล้วก็ไปบอกต่อก็จะเปรียบเสมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางได้อยู่แล้วไม่ต้องไปเอาความคิดของเจ้าของไม่ต้องไปเอาธรรมะของเจ้าของที่ คิดว่าสำคัญว่าขึ้น เอาธรรมะของพระพุทธองค์เลิศประเสริฐที่สุด ส่วนใดที่ตนเองยังไม่เข้าใจก็ละฐานที่ยังไม่เข้าใจไว้ นั่นเองเรียกว่าการ ให้ธรรมะหรือการแสดงธรรมะ จากนั้นการให้ส่วนบุญทีเนี้ย การให้ส่วนบุญก็คือการอุทิศต่างๆใช่ไหมล่ะเมื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารทางกันดารนี้บางคนก็ทำบาป ประมาทพลาดพลั้งตกลงไปในอบายภูมิทั้งสี่มีเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน เขาประมาทพลาดพลั้งแล้วเราเป็นคนนี้เป็นคนบุญน่ะเป็นคนมีน้ำใจได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของบัณฑิตชาตินักปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นรู้จักเหตุผลดีชั่วแล้วเนี่ยน่ะ ท่านสอนให้มีความเมตตากรุณา ท่านก็ให้ทำบุญอุทิศให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย สังเกตดูเวลาเราทำบุญแล้วท่านจะให้พรให้หยาดน้ำหยาดน้ำนั่นคือการ อุทิศ อุทิศมันมีความหมายถึงสัจจะวาจาการหยาดน้ำนั่นน่ะ การหยาดน้ำลงไปนั่นน่ะ ในสมัยนิทานชาดกต่างๆเนี่ย พระเจ้าต่างๆทำบุญแล้วก็ทำหลังทักษิโณทกคือหยาดน้ำ เป็นข้อวัดปฏิบัติที่ว่า อธิษฐานไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปหรือผู้ที่ปรารถนาที่เราจะให้นั่นเอง นั่นเนี่ยฝากไว้กับพระแม่ธรณี นั่นเองน้ำที่ ไหลลงไปแล้วฉันไม่กลับคืนมาฉันใดแล้วใช่ไหม บุญที่กุศลที่ให้ไปแล้วมันก็ไม่ ไป มันก็ไม่กลับคืนมาแล้วตกเป็นของสงฆ์เป็นของผู้เราให้ทานไปแล้วเหลือไว้ตั้งแต่บุญกุศลเป็นพลังงานบุญไว้เท่านั้นขอแผ่ไปถึงสรรพสัตว์สรรพสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนมานั่นแหละ ท่านสอนว่าไงก็แผ่ไปอย่างนั้นน่ะเรียกว่าการให้ส่วนบุญ จากนั้นการโมทนาส่วนบุญก็เป็นเส้นทางของพุทธบริษัทที่จะต้องแสวงบุญ โมทนาส่วนบุญก็คือการยินดีด้วยกับผู้อื่นได้ทำบุญ เขาได้ทำไว้แล้วทั้งที่เรามองเห็นก็ดี เห็นอยู่ในปัจจุบันก็ดี หรือระลึกเห็น ในจิตก็ดี ล้วนแต่สามารถโมทนายินดีกับท่านเหล่านั้นได้หมด เห็นด้วยตาคือวัตถุสิ่งของต่างๆที่เห็นในปัจจุบันขณะประชิดอยู่นี่เขาทำบุญอยู่นี่ก็ยินดีด้วย นั่นน่ะเพราะยินดี โมทนาด้วยเนี่ยมันจะเป็นธรรมฝ่ายกุศลด้วยเกิดขึ้นในจิตเรียกว่าเมตตากรุณาใช่ไหมล่ะมีความพลอยยินดีปลื้มใจกับเขา เพราะว่าเล็งเห็นสังสารวัฏเวียนตายเวียนเกิดเนี่ยโอกาสที่จะได้ทำบุญไปสู่ ภพภูมิที่ดีนั้นมันน้อย แม้แต่เราท่านทั้งหลายที่เวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ยอยู่ในทางกันดารเนี่ย ไปตกทุกข์ได้ยากในอบายภูมิซะเป็นส่วนใหญ่เพราะไม่รู้แต่ที่นี้เมื่อมีใครรู้ทำดี ในทางพระพุทธศาสนาแล้วเขาจะได้ไปเกิดในดินแดนที่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติตลอดถึงความเป็นไปในมรรคผลนิพพานนั้นน่ะ เขาเป็นคนโชคดีแล้วหนอเราก็ยินดีด้วยเห็นดีด้วย ที่เขาร้อนแผดเผาด้วยทางกันดารมานั้นได้โอกาสได้กินดื่ม บุญกุศลบ้าง กับสรรพสัตว์เหล่าอื่น เราก็เห็นด้วยยินดีด้วยกับเขาแม้แต่ตัวเราก็เช่นกัน เราก็เดือดร้อนวุ่นวายกาดคือเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารมาก ทรมานมาเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ บางครั้งก็เกิดในอบายภูมิแต่คราวนี้เราก็ได้ดีมีความรู้ในหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วก็ เกิดความสุข ในใจขึ้นเห็นเพื่อนสหธรรมิกมิตรสหายพุทธบริษัทได้ทำคุณงามความดีก็แซ่ซ้องสรรเสริญยินดีด้วยกันไป เรียกว่าโมทนาส่วนบุญโมทนาส่วนบุญเกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ใดแล้วกุศลผลมูลก็จะตั้งขึ้นอยู่ในจิตนั่นเอง คือจิตเป็นบุญอยู่ตลอดนั่นเองนั่นเนี่ยเรียกว่ากุศลมูลตั้งอยู่พูดคิดทำมันก็เป็นบุญนั่นเองนั่นน่ะ เรียกว่าโมทนาส่วนบุญ ต่อมาก็คือการทำความเห็นให้ตรง เป็นทางของบุญเป็นทางของพุทธบริษัททั้งหลายที่จะแสวงหาบุญ ความเห็นให้ตรงก็คือเห็นถูกเห็นแม่นนั่นเอง เห็นถูกทำนองของธรรมนั่นเองเรียกว่าเห็นตรง เห็นว่าอันนี้ละเป็นบาปทำอย่างนี้เป็นบาปทำอย่างนี้เป็นบุญ เห็นว่าใช้ชีวิตอยู่เนี่ยไม่นานแล้วก็ตายอย่างเงี้ย ขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยควรสิ่งที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือการขวนขวายในกองบุญกองกุศลขณะที่ยังมีเวลาไม่มากนักนี่เดี๋ยวก็ตายไป คิดทำนองนี้เรียกว่าคิดเป็นบุญ เรียกว่า เห็นถูกทำนองคองธรรม ทำนองคองธรรมทั้งหมดก็คือทำนองที่เราจะกายวาจาใจดำเนินไปตลอดถึงวันเกิดจนตายเนี่ย คองนั้นน่ะเป็นคองละบาปทำบุญ ทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว คองนั้นน่ะ เรียกว่าคอง ถูกทำนองคองธรรม บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ